สวัสดีตอนเช้า พี่น้องที่รักที่เคารพทั่วไทยทั่วประเทศทั่วโลก ช่วงเช้าเมื่อคืนก็ ฝนตกนะครับตอนเช้ามาก็ อากาศสดชื่นเย็นสบาย เมื่อคืนฝนตกครับ อากาศดีมากเย็นชุ่มฉ่ำ พื้นดินยังเปียกอยู่เมื่อคืนฝนตก ท้องฟ้าก็ยังครึ้ม พี่น้อง ท้องฟ้าก็ยังครึ้มไม่แน่อาจจะตกอีกวันนี้ อาจจะตกอีกนะครับวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมด เมื่อคืนตกแล้วครับ นี่คือสภาพชีวิตบ้านนอก ของคนยากไร้พี่น้อง ก็อยู่กันแบบนี้ เข้าสวนก่อน อันนี้สภาพชีวิตการเป็นอยู่นะพี่น้อง ก็มีที่ อยู่กับบ้านเนี่ยประมาณงานหนึ่งพี่น้อง งานหนึ่งก็คือ100 ตารางวา นะพี่น้อง ก็ปลูกนั่นปลูกนี่ บ้าน ก็อยู่เหมือนโกดังพี่น้อง จะว่าบ้านก็บ้านจะว่าโกดังก็ว่าโกดัง อันนี้สภาพตอนเช้า ของวันนี้ ช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้าพี่น้อง6 โมงเช้า ชีวิตผู้สูงอายุคนแก่อย่างผมเนี่ยนะพี่น้องก็ไม่มีรายได้อะไร ก็มีเงิน สวัสดิการ ที่เขาให้มา600 600ก็ มัน <laughs> แค่ค่าไฟก็ไม่พอแล้วครับ เนี่ยก็ อยู่กันอย่างนี้หาผักหาหญ้ากินไป ตอนนี้ก็กำลังจะ ขนเอาของเก่าไปขาย สมัยทำงานก็ เอาขวด มาจากงานทีละกระสอบ พี่น้อง ก็เอามาสะสมไว้ เอามาจากงานที่ว่าไปลงงานเอาของเล่นไปลงตอนนี้ปัญญาพารวยไม่สบาย ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ให้แม่บ้านเอาขวดไปล้าง เอาพวกสิ่งของพวกนี้ รวมเอาไว้เพื่อจะไปขาย พอได้ค่ากับข้าว พอได้ให้ลูกไปโรงเรียนพี่น้อง กำลังจะทำกำลังจะ ล้างกำลังจะรื้อกัน เพื่อจะไปขาย เพื่อมาเป็นรายได้พี่น้อง รายได้ช่วงนี้ไม่มี ข้าวของแพงมาก บรรยากาศของวันนี้พี่น้อง บรรยากาศมืดมัว เหมือนกับว่าฝนจะลงมาอีก สภาพร่างกายก็ยังไม่แข็งแรงพี่น้องเลย แค่มาเก็บ ของเก่ามาเก็บขยะเพื่อจะเอามาคัดไปขายเนี่ยก็ยังไม่มีแรงเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกเดินขึ้นได้ดี ก็คงจะใช้เวลาไปอีกสักหน่อย น่าจะเดินแบบ ชับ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 ได้อะพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักอยู่พี่น้อง ดินก็ยังเปียกอยู่ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ